อ่ะเอ้ยน้ำเสียอีหลีวะ แต่ปลาดุกมันอยู่ได้อยู่แล้วแหละโอ้โหปลาเยอะมากนะครับสามบ่อนี้มี สำหรับเลี้ยงปลาเล็กๆนะครับ
ปลาดุกปลาดุกสองบ่อ
เลี้ยงปลาดุกสอง
เทโพหนึ่ง
แม่แม่ไม่สาไม่สูบน้ำให้มันหน่อยเหรอ
เลิกโพ
น้ำมันดำน้ำมันแบบ นี่มา
ถ้ามันพอเลิกไม่ถ้ามันเลิก
โอ้ดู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 นี่
ถ้าเลิกโคตรนี่มัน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  บ่ดีถ้าบ่เลิกโคตรมันสำนีมันดี
อืม ว้าวโอ้กำลังเล็กๆอยู่เนาะ
มันกำลังเอาลงมาท่านในพอเดียน
ดูดูปลาครับดูปลา แต่น้ำนี่เริ่มเขียวแล้วแม่
เดี๋ยวมันก็บ่ยังกับปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกมันมันทนได้อยู่แล้ว แต่ปลาช่อนนี้ตายไวกว่า
ปลา ปลาดุกเป็น alien species เป็นปลา alien species
อืม
มันบ่มีอาหารกินทุกแนวปลา
เอาละได้แล้ว ได้ลองหวานดิ กังฟูลองหวานดิ
ปลากำฟูหน้าบูดูตู
อ่ะกังฟูวานเด้อ
เพิ่งตื่นใหม่เพิ่งตื่นใหม่
กังฟูวานเด้อ
กังฟูเพิ่งตื่น
วานวาน วาน ทำไม่ไหลวาน เออ เอาวาน
บ่ละสองพันตัว
อืม ยังไม่โตยังไม่โต
มันบ่ทันพอเดียว
อืม แล้วบ่อนู้นอะไร
มันใหญ่ไวเด้นี่
โอ้
ปลายัง
เทโพ
เทฟู
เอาล่ะ
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวไปดูปลาเทโพกันครับอันนี้คือบ่อปลาดุก
เบิ่งเบิ่งบุ้งดู น้ำกัด
อืม ผักบุ้งเก็บไปผัดอ่ะ
เออ กินไปแซ่น้ำมันนั่น น้ำเขาสิพัดนั่นน้ำเขาสิ